สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้ส่งงานเรียบร้อย พอดีเพลากลางมาใส่แป๊บเดียวเสร็จแล้ว พอดี ลงกลึงต่อให้เลย ทีแรกนึกว่าวันนี้แกหยุดเมื่อคืนแกแอบต่อให้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอเราก็คิดว่าวันนี้เอาเพลากลางไปทิ้งไว้เห็นว่าวันนี้หยุดไงเลยไปดูมาแกแอบต่อให้เมื่อคืนเสร็จแล้วใส่เรียบร้อย เดี๋ยวพากับกล้องดูนะ ก็ดูเอานะฮะ จบสวยแล้ว5 วันกระเด้งรู้เรื่อง นี่นะ ทรงสวยๆนะทรงสวยๆเลย คันนี้ รถเป็นซูโม่นะรถเป็นซูโม่ นี่เจ้าของรถยืนยิ้มหน้าบานอยู่นี่เลย เป็นไงจบสวย ไม่เคยเจอไหมแบบนี้เคยเจอไหม4-5 วันเนี่ยฮะ
ไม่เคยเจอครับ
ไม่เคยเจอนะถ้าสถานที่พร้อม มากกว่านี้นะผมเสร็จก่อนแล้วเนี่ย อันนี้ก็ทุลักทุเลนิดนึงแต่ก็ถือว่าไม่เยอะ ก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีนะฮะผ่านไปได้ด้วยดี ก็ จบสวยๆนี่เลยโลโก้นี้ที่เดียว ก็ใครอยากได้งานไวงานเร็วนะ จัดการให้ถึงที่แบบนี้นะผมก็รับบริการทำให้ถึงที่ ก็รอช่างไฟอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวช่างไฟมา ปิดโค้ดให้ปลดล็อกความเร็วให้ ต่อไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟท้ายให้ เกจน้ำมัน DL PTO สถานะลงพื้นจอมันก็จะวัดเหมือนฮิโนเมกานะซีรีส์5นี่มันจะใช้ ชุดนี้3เส้นเนี่ย นี้ถังหนึ่งอันนี้ก็ถังหนึ่งนี่มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ เกมันจะมี2เกนะ เดี๋ยวช่างไฟเขาจัดการให้ทั้งหมดแล้วก็ เพิ่มแรงม้านะ จบสวยแน่นอน ก็ช่างไฟกำลังเดินทางมาแล้วของผมไม่ต้องรอนาน ตอนนี้ถึงบุรีรัมย์แล้วช่างไฟนะ กำลังเดินทางมาผมก็เสร็จก่อน ออกไปลองเรียบร้อยนะออกไปลองพาลูกค้าไปลองเรียบร้อยแล้ว ก็รถเสี่ยหมีนั่นเอง เดี๋ยวสัมภาษณ์เสี่ยหมีหน่อยออกไปขี่เมื่อกี้เป็นไง รู้สึก
รู้สึก
ดีไหม
พอใจครับพอใจครับพอใจครับ
พอใจนะ พอใจกับสิ่งที่ได้รับนะ
ครับผม
และนี่มีเสื้อให้ด้วย นะนี่ <laughs> เอาไปแล้ว
ยกนิ้วให้คนนี้เลยครับ
<laughs> บอกเลยนี่นะ จบทุกแนวแน่นอนนะครับ ด้านหลังหลายคนถามอีกเป็นเบรกน้ำมันทำได้ไหมทำได้นะครับก็เพิ่ม กระป๋องเติมน้ำมันเบรกไปแล้วก็ตัวยิงน้ำมันผมก็จะแอบไว้ข้างล่างนี้ นี่เลย มันก็อันนี้ชุดนี้ไปเบรกล้อหลัง นะครับส่วน ซาลาเปา2ลูกนี้ก็จะเป็นหน้าที่เบรกล้อหน้ากับล็อกเบรกนะ ก็แค่นี้เองวงจรง่ายๆมันก็เหมือนกระถางทิฟฟี่เนี่ยมันก็จะมี ตัวยิงน้ำมัน ก็ไปสั่งล้อน้ำมันนะแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะทีมงานช่างบอยปทุมธานีงานไวงานเร็วงานเนียนอยู่แล้วนะฮะรับบริการถึงที่นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม